นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กถกัจจะปนะภิกขเว ภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติ อิทะภิกขเวภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติปัญจสุ นิวรเนสุกกัจจะปนะภิกขเวภิกขุ ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติ ปัญจวินิวรเนนะ ติสุ อิ ติ ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้ธรรมคำสั่งสอนได้โดยพระองค์เอง แล้วนำสัจธรรมคำสั่งสอนนั้น ออกมาเปิดเผยให้แก่มวลมนุษย์ พุทธบริษัทได้ทราบได้ทั่วกัน ขอความเจริญในธรรมแด่โยคีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลายทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งของการฟังธรรมตามกาล ในช่วงระยะเวลาปฏิบัติธรรม ฉะนั้น การฟังธรรมวันนี้ก็ให้นั่งพับเพียบลง เอามือวางไว้ที่ตักตั้งใจฟังเพื่อที่จะได้ประโยชน์จากการฟังบ้าง ไม่มากก็น้อย ซึ่งในวันนี้เป็นวันที่สอง ที่เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติ <coughs> ตามแบบสติปัฏฐานทั้งสี่ ในการปฏิบัติวันนี้ก็ถือว่าการปฏิบัติของพวกเราทั้งหลายต่างก็ต่อสู้ ทั้งความทุกข์ความทรมาน ดูแล้วก็น่าสงสาร ดูไปบางทีก็น่าสมเพช เออมันเป็นเหตุอะไรจึงเป็นอย่างนั้น เพราะภาวะ จิตกับภาวะกายของเรานั้นเกิดการแอนตี้กัน มันไม่ไปในทางเดียวกัน มันขัดแย้งกัน เมื่อเกิดความขัดแย้งกัน มันจึงเกิดความทุกข์ ความทุกข์ทางกาย ความทุกข์ทางจิต ทุกข์ทางรู้สึก ฉะนั้นวันนี้ดูแล้วอาตมาเห็นแล้วก็สงสาร น่าเวทนาเป็นหนักหนา ฉะนั้นบัดนี้อาตมาจึงได้ยกนิเขปบทพจนะคาถาที่พระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ในพระสูตรว่ากะกัจจะปนะภิกขเว ภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติ อิทะภิกขเวภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติปัญจโสสุง นิวรเนสุ กะกัจจะปนะภิกขเวภิกขุ ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติปัญจสุวิ ปัญจสุนิวรเนสุ อันนี้กล่าวเป็นเนื้อในใจความภาษาไทยว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ตามรู้ในสวะในสภาวะธรรมว่า เป็นสภาวะธรรมอยู่ อย่างไรเล่า ภิกษุในพุทธศาสนานี้ตามรู้ในสภาวะธรรม นั้นคือนิวรณ์ธรรมห้าประการอยู่ เป็นสภาวะธรรมที่ว่าด้วยสภาวะ ทั้งปวง ฉะนั้น การที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าว พุทธพจน์ นี้ออกมา ให้กับภิกษุทั้งหลายและผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลายได้รู้ว่า ในการตามรู้ดูสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นอยู่ อันเป็นไปตามความเป็นจริง เมื่อภิกษุทั้งหลาย ในพระพุทธศาสนานี้ ในพระพุทธศาสนานี้ ยังตามรู้ตามดูตามเห็นสภาวะธรรมนี้อยู่ อันนั้นแหละชื่อว่าเป็นการรู้และการตัดรากแห่งนิวรณ์ธรรมห้าประการ นิวรณ์ธรรมห้าประการ ซึ่งหมายความว่าสิ่งที่ขวางกั้น ไม่ให้จิตใจของเราไปสู่เป้าหมายหรือบรรลุธรรมได้ ที่เรียกกันว่านิวรณ์ห้าประการ การที่เราตามดูตามรู้สภาวธรรม อยู่ทุกขณะหรืออยู่เนืองเนือง พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการตามรู้ดูสภาวธรรมนั้นอยู่ เป็นการที่จะทำให้เรานั้นได้พ้นจากนิวรณ์ธรรมห้าประการ อันที่จะตัดรากถอนโคน ของสิ่งที่มาขวางกั้นจิตใจเราไปไม่ให้ไม่ให้เราไปถึงดวงดาวได้ ฉะนั้นในภาวะของการปฏิบัติ ทุกขณะ ทุกอารมณ์ทุกจังหวะทุกท่วงทีทำนองที่เราเดินไป จิตใจของเรานั้นย่อมอาศัยกายอยู่เสมอ เมื่อจิตใจที่อาศัยกายอยู่ สภาวะที่เกิดขึ้นกับกายก็ดี สภาวะที่เกิดขึ้นกับจิตใจก็ดี ล้วนแต่เป็นสภาวะที่จะต้องศึกษาให้เกิดความเข้าใจ การที่เราจะศึกษาให้เกิดความเข้าใจถ่องแท้ ต้องอาศัยอำนาจของสติ หากเราขาดซึ่งสติแล้วไซ สภาวะธรรมทั้งหลายก็ไม่ปรากฏ เพราะสติไม่มี การกำหนดพิจารณาก็ไม่เกิด เมื่อการกำหนดพิจารณาไม่เกิดแล้ว สภาวะใดก็ตามที่เกิดขึ้น ในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด สภาวะนั้นก็เลื่อนลอยไหลไปไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถรู้สภาวะนั้นได้ ว่าเป็นอย่างไรอย่างไร ฉะนั้นผู้ปฏิบัติทั้งหลาย อุปมาเหมือนดังเด็กที่แรกเกิดใหม่ ไร้เดียงสา เด็กที่เกิดมาหรือเด็ก ที่มีชีวิตเป็นเด็กอยู่ไม่รู้อนาคตไม่รู้อดีต ไม่ติดในอดีตไม่ติดในอนาคตทำปัจจุบันเท่านั้นพอ พอไม่พอใจอยากได้สิ่งใดก็ร้องไห้ ร้องไห้เรียกร้องเอา ฉันใดก็ฉันนั้นจิตของผู้ปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน จงทำจิตใจของเราเหมือนเด็ก เหมือนเด็กที่ไร้เดียงสา ไม่พะวงหลงละเมอในอดีต ไม่ติดเพ้อฝันในอนาคต เอาปัจจุบันเท่านั้นสำคัญกว่า ฉะนั้นการกำหนดจิตต่างๆไม่ต้องไปนึกคิดตัดภาระความกังวล ความห่วงหาอาทรต่างๆทิ้งไป เอาปัจจุบันในการกำหนด อารมณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เท่านั้นพอ ฉะนั้นการที่เราจะต้องละกามคุณนิวรณธรรมประการที่หนึ่ง เรียกว่ากามฉันทนิวรณ์ กามฉันทนิวรณ์คือการติด การติดในเรื่องของกามคุณทั้งห้า ไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม เว้นแต่ว่าบุตรภรรยาสามีก็ดี นั้นก็เป็นภาวะกามอีกส่วนหนึ่ง ส่วนกามที่เราติดอยู่ในภาวะการติดในความสุข ติดในรูปอยากจะดูรูปสวยๆ อยากฟังเสียงเพราะๆอยากริมรสอาหารอันอร่อยโอชะ อยากนอนอยากนั่ง ในที่สุขสบาย ในห้องแอร์เย็นๆนั่นแหละคือการติดถ้าไม่นั่งห้องแอร์ไม่ได้กรรมฐานไม่เกิด สมาธิไม่มี นั่นถือว่าการติด เรียกว่าติดในกามคุณทั้งห้า นิวรณ์ นิวารณะนิตัวนี้แปลว่านิแปลว่าเข้า นิแปลว่าออกและแปลว่าลง นิตัวเดียว วารณะแปลว่าสิ่งซึ่งสร้างขึ้น สิ่งซึ่งเกิดขึ้นในจิตใจอย่างมั่นคง ถาวร เมื่อเกิดขึ้นกับจิตใจของผู้ใดแล้ว ย่อมไม่สามารถ จะเกิดวิชาความรู้ขึ้นได้ ในจิตสันดานนั้นๆเพราะตัวนิวรณ์เป็นตัวขวางกั้นจิต ไม่ให้นึกคิด ในเรื่องของปัญญา มีแต่นึกคิดหมกมุ่นในเรื่องที่เป็นกามคุณอันตกต่ำฉะนั้นนิวรณธรรมเกิดขึ้นในผู้ใดแล้ว ผู้นั้นจะทำให้ตกต่ำแม้แต่พระราชามหากษัตริย์ก็ตกต่ำ คนทั่วไปเมื่อติดในนิวรณ์แล้วก็ทำลายตระกูลตนเองได้ ทำลายศักดิ์ศรีของตัวเองได้ ฉันใดก็ฉันนั้นกามนิวรณ์ กามฉันทนิวรณ์ประการที่หนึ่งนี้ จึงไม่เลือกชั้นวรรณะ จะเกิดกับใครก็ได้ทุกขณะทุกขณะ แม้ครั้งพุทธกาลก็เกิดขึ้นมาแล้ว ระหว่างพระนางมาริกา เป็นมเหสีของพระเจ้า ปเสนทิโกศล นางนั้นได้เกิดความกระสันติดใจในการเสพกามกับแพะ พอพระเจ้าปเสนทิโกศลบอกว่าน้องหญิงเธอทำอะไรที่ห้องน้ำกับแพะ นางก็ว่านางไม่ได้ทำอะไร มันเป็นธรรมดาจากคนมองที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ยืนรับกันก็มองว่าทำอะไรกันแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลก็จนด้วยคำพูดของนาง ก็บอกพี่ลองไปยืนอยู่ข้างล่างน้องจะอยู่ข้างบน นางก็ให้คำตอบเหมือนกัน ฉะนั้นกามคุณ จึงเกิดภาวะที่จะทำลายล้างอะไรก็ได้ แต่ขณะเดียวกันกามคุณก็ส่งผลให้เกิดความสุข ทำให้เกิดความสมหวังได้เช่นเดียวกัน ในภาวะประการที่หนึ่งเรียกว่า กามฉันทนิวรณ์ ประการต่อมาพยาปาทะคือความพยาบาทนิวรณ์ บุคคลใดที่เกิดความพยาบาทขึ้นในใจ เกิดความโกรธความอาฆาต ไว้ในใจ บุคคลนั้น จะไม่ไปถึงไหน ไม่เบื้องต้นที่สุดตายไปจะไปสู่ ทุกขตะคุทุกขติวินิบาตโลก ไปสู่อบายภูมิ เป็นสัตว์ นรก เพราะโทสะจริต ทำผิดในในขณะที่เรานั้นตายไป จิตใจยังเป็นโทสะยังพันพยาบาทอยู่ ก็ตายไปเกิดเป็นสัตว์นรกตกทุกข์ทรมาน นั้นภาวะที่เกิดขึ้นกับพยาบาท นิวรณ์ ประการต่อมาถีนมิทะ ถีนมิทะนิวรณ์ อันนี้มันไม่เกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติ ถีนมิทะแปลว่าความง่วงเหงาหานอนเสื่องซึม วันนี้โยมได้เกิดขึ้นแล้ว แทบทุกทุกคนเลย นั่งกรรมฐานก็อยากจะเป็นกรรมฐาน อยากจะลุกไป อยากจะออกกรรมฐานเพราะมันง่วงนอน ตัวถีนมิทะคือเสื่องซึม เดินก็แล้ว อาตมาให้นั่งให้นอนภาวนาก็แล้ว ลุกขึ้นมานั่งมันก็ยังง่วงอีกไม่หาย นั่นคือยาวิเศษ ใครที่นอนไม่หลับต้องนั่งกรรมฐานนะ และจะนอนหลับไม่ต้องไปกินยา นะโยมบอกเขาด้วย ใครที่นอนไม่หลับให้มานั่งกรรมฐาน นั่งกรรมฐานแล้วยังไม่หลับอ่านหนังสือธรรมะนอนอ่านรับรองเลยหายไปเมื่อไหร่ไม่รู้ หลับง่ายสบาย นั่นแหละตัวถีนมิทะ